สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Amuletpura อีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษสำหรับท่านที่ชื่นชอบในธาตุกายสิทธิ์ ที่ทางช่องเราได้คัดสรรมาให้ทุกท่านได้บูชากันค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งธาตุกายสิทธิ์ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีเหล็กไหลเขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ และแร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรี ธาตุกายสิทธิ์ที่สามารถงอกได้ขยายใหญ่ได้พุทธคุณครอบจักรวาล แต่ที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องแคล้วคลาดค่ะ และอีกหนึ่งธาตุกายสิทธิ์ที่ทางช่องเราได้คัดสรรมาให้นะคะ ก็คือเพชรหน้าทั่ง สุดยอดของดีของขลังแดนใต้ที่มีพุทธคุณรอบด้านค่ะ เราอาจจะเคยได้ยินชื่อของเพชรหน้าทั่งนะคะ ก็คือเพชรเมืองคนทัน เพชรสายฟ้า หรือชื่อในสายมูนะคะ ก็คือหินเรียกทรัพย์ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ บางท่านอาจจะเรียกว่าเหล็กไหลงอก เหล็กไหลเจ็ดสี ในคลิปนี้นะคะ ทางช่องเราได้คัดสรรมาให้ทุกท่านได้เลือกถึง สิบเจ็ด หมายเลขเลยค่ะ งามงามทุกชิ้นเลยนะคะ ตั้งแต่หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่หมายเลขหนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ที่มีอุปการะคุณนะคะ ก็โทรมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับพุทธคุณของเหล็กไหลเขาอึมครึมที่ได้บูชาไปนะคะ ก็ให้โชคให้ลาภในงวดที่ผ่านๆมาด้วยนะคะ อันนี้ต้องละไว้ก่อนนะคะ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาถึงหมายเลขสองนะคะ หมายเลขสองเนี่ยเป็นสีรุ้งสวยมากๆเลยค่ะ นอกจากเรื่องโชคลาภแล้วนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะไม่ได้แบบเน้นเรื่องโชคลาภใช่ไหมคะ อาจจะเน้นเรื่องการทำมาหากิน บางท่านนะคะที่ได้บูชาไปแล้วก็ส่งเสริมทางด้านหน้าที่การงานค่ะ หมายถึงว่าทำงานค้าขายอะค่ะ ก็ค้าขายดีขึ้นด้วยนะคะ และนี่ก็คือหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสามก็งามเช่นกันค่ะ ครบเจ็ดสีสีรุ้งเลยนะคะ ก็มีบางท่านนะคะที่บูชาไปแล้วนะคะ ก็มีการเปลี่ยนสีด้วยนะคะ ก็โทรมาเล่าให้ฟังเหมือนกันค่ะ แล้วท่านไหนที่บูชาไปแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ อยากรู้ค่ะ นี่ค่ะก็คือหมายเลขสามนะคะ และต่อมามาที่หมายเลขสี่ค่ะสำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมค่ะ รอบนี้นะคะจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด หมายเลขให้เลือกเลยนะคะ สนอกสนใจทักถามได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี Line อยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ เหล็กไหลเขาอึมครึมสามารถบูชาได้ชิ้นละ ห้าเก้าเก้า นะคะ ขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้กับท่านที่สนอกสนใจบูชา สอง ชิ้นนะคะ บูชา สอง ชิ้น หนึ่งพัน บาท ฟรีค่าจัดส่งค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขห้าค่ะ ทุกครั้งที่มีการถ่ายคลิปนะคะ เราจะถ่ายคลิปในแสงธรรมชาตินะคะ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงความงามของแต่ละชิ้นของเหล็กไหลเขาอึมครึมค่ะ เพราะแต่ละชิ้นจะมีความงามที่แตกต่างกันมากเลยค่ะ แต่คราวนี้ว่าถ้าหากจะบูชานะคะ อยากจะให้เลือกเองด้วยนะคะ เพราะว่าจะถูกจริตถูกโฉลกกับแต่ละท่านนี่ก็จะไม่เหมือนกันด้วยค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขหกนะคะ ถ้าหากเป็นไปได้นะคะ ทุกๆวันพระใหญ่หรือว่าวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ ก็ให้ถวายน้ำผึ้งค่ะ นำเหล็กไหลเขาอึมครึมมาอาบแสงจันทร์นะคะ แล้วก็ถวายน้ำผึ้งจะดีมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าหากทำเป็นประจำเป็นกิจวัตรเลยนะคะ ยิ่งจะมีพุทธคุณครอบรอบด้านเลยนะคะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมค่ะ ต่อมามาที่หมายเลขเจ็ดนะคะสำหรับผู้ที่มีอุปการะคุณที่ได้บูชากับทางช่องเราไปนะคะ ทางช่องเราก็จะมีใบแนบใบกำกับนะคะ ถึงวิธีการบูชาเหล็กไหลที่ได้รับมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งใบแนบนะคะก็จะมีวิธีการอัญเชิญเหล็กไหลเข้าบ้านและการบูชาเหล็กไหลค่ะ รวมถึงคาถาเพิ่มอิทธิฤทธิ์ให้กับเหล็กไหลและคาถาถวายน้ำผึ้ง และนี่ก็คือหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขแปดก็จัดว่างดงามอีกหนึ่งหมายเลขเหมือนกันค่ะ เหล็กไหลเขาอึมครึมถือว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวค่ะ โดยที่ไม่ต้องผ่านพิธีปลุกเสก แต่ถ้าหากว่าเราอยากนำเหล็กไหลเขาอึมครึมไปเข้าพิธีพุทธาภิเษกหรือว่าสวดมนต์ข้ามปี เวลาที่เราไปวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถพกไปได้นะคะ และนี่ก็คือหมายเลขเก้าค่ะ ยิ่งจะเป็นการไปเสริมไปเพิ่มบารมีให้กับตัวขององค์เหล็กไหลเองด้วยค่ะ เคยมีคำถามที่คอมเมนต์มาในช่อง YouTube นะคะว่าได้รับเหล็กไหลเขาอึมครึมมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้อัญเชิญเข้าบ้าน เอ่อ มาอัญเชิญทีหลังได้ไหมนะคะ อันนี้ก็ตอบได้เลยนะคะว่าได้ค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขสิบนะคะ บางครั้งเวลาที่เราได้มานี่เราก็ไม่ทราบว่าจะต้องทำพิธีอัญเชิญยังไงใช่ไหมคะ แต่พอเราทราบแล้วเราก็มาทำค่ะ จะเป็นการดีมากๆเลยค่ะ หมายเลขสิบนี่ก็สวยเหมือนกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด หมายเลขให้เลือกนะคะ มาถึงหมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ หมายเลข สิบเอ็ด ก็งามเหมือนกันค่ะ <laughs> รอบนี้นะบอกเลยว่าเลือกไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่าเจ็ดสีวิบแวบสวยเกือบทุกๆชิ้นเลยนะคะ สำหรับพระคาถาอาบแสงจันทร์ถวายน้ำผึ้งนะคะ สั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ นะมะอะอุ พะโมอาหัง อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะค่ะ และนี่ก็คือหมายเลข สิบสอง ค่ะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมชิ้นนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่างามมากๆเลยนะคะ พยายามให้ทุกท่านได้เห็นถึงความงามของแต่ละชิ้นเลยค่ะ แต่ละท่านก็จะชอบไม่เหมือนกันด้วยนะคะ มาถึงหมายเลข สิบสาม ค่ะ หมายเลข สิบสาม ก็งดงามไม่แพ้กันเลยค่ะ อย่างที่บอกไว้นะคะว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมสามารถเจริญเติบโตงอกขึ้นมาได้โดยการเลี้ยงน้ำผึ้งค่ะ โดยปกตินะคะจะให้เสพน้ำผึ้งในคืนพระจันทร์เต็มดวง และเวลาเช้านะคะค่อยนำไปล้างด้วยน้ำบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่ก็คือหมายเลข สิบสี่ ค่ะ พอเราล้างด้วยน้ำบริสุทธิ์แล้วนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ จะเห็นได้ชัดถึงการเจริญเติบโตของเหล็กไหลเขาอึมครึมเลยค่ะ อันนี้ต้องละไว้เลยนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แต่ว่าสิ่งสิ่งนี้นะคะสำหรับผู้ที่ทำเป็นประจำเป็นกิจวัตรสม่ำเสมอนะคะ จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือหมายเลข สิบห้า ค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ จะมีชื่ออีกชื่อว่าเหล็กไหลงอก อีกชื่อก็คือเหล็กไหลเจ็ดสีค่ะ ซึ่งเจ็ดสีของเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ก็จะมีสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง บางครั้งนะคะ ก็จะมีการออกเป็นสีทอง แล้วก็สีเงินยวงด้วยนะคะ และนี่ก็คือหมายเลข สิบหก นะคะ ยิ่งถ้าเราได้แบบครบเจ็ดสีไว้บูชานะคะ นับว่าเป็นเหล็กไหลชั้นยอด ถือได้ว่ายอดเยี่ยมเหนือกว่าเหล็กไหลทั้งปวงเลยค่ะ เพราะว่าเหล็กไหลทั้งเจ็ดสีเนี่ยจะเป็นการรวมอำนาจบารมีของเหล็กไหลแต่ละสีแต่ละชนิดไว้รวมกัน จึงเป็นที่สุดสุดยอดของเหล็กไหลบารมีเลยก็ว่าได้ค่ะ มาถึงหมายเลขสุดท้ายนะคะ หมายเลข สิบเจ็ด ค่ะ เหล็กไหลเจ็ดสีนะคะ จะมีคุณทุกๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสน่ห์ เมตตามหานิยม คุ้มครองชีวิต ป้องกันภูตผีปีศาจ ให้โชคลาภ แคล้วคลาดจากภัยทั้งหลายทั้งปวง อย่างที่หาอย่างอื่นมาเทียบไม่ได้เลยนะคะ เป็นตบะเดชาบารมีด้วยนะคะ และนี่ก็คือเหล็กไหลเขาอึมครึม เหล็กไหลงอก เหล็กไหลเจ็ดสี จากจังหวัดกาญจนบุรี ที่ทางช่องเราคัดสรรมาให้ทุกท่าน ทั้งหมด สิบเจ็ด หมายเลขค่ะ งดงามและลานตามากๆเลยนะคะ แต่ละหมายเลขก็สวยแตกต่างกันด้วยนะคะ สามารถบูชากันได้นะคะ ชิ้นละ ห้าเก้าเก้า ค่ะ ขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ พิเศษบูชา สอง ชิ้น หนึ่งพัน บาท ฟรีค่าจัดส่งค่ะ สนอกสนใจก็สามารถทักถามได้นะคะ Line ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์โชว์ที่หน้าจอแล้วนะคะ ต่อมานะคะ อีกหนึ่งธาตุกายสิทธิ์ที่ทางช่องเราคัดสรรมาให้ทุกท่านค่ะ แร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งแร่เกาะล้านตามความเชื่อเดิมนะคะ ที่ว่าแร่ชนิดนี้สามารถงอกได้ขยายตัวได้ และเมื่อนำแร่เกาะล้านมาเลี่ยมใส่กรอบแล้วนะคะ ก็ยังปรากฏว่าสามารถขยายขนาดหรืองอกเพิ่มจนดันกรอบให้แตกออกมาได้ด้วยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ทางช่องเราได้คัดสรรแร่เกาะล้านมาให้ทุกท่านได้เลือกถึง สิบสอง หมายเลข สิบสอง ชิ้นนะคะ ก็สามารถเลือกกันได้เลยนะคะ สำหรับ สิบสอง หมายเลข สิบสอง ชิ้นค่ะ งดงามมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ งอกขึ้นมาแบบสวยมากๆเลยค่ะ สำหรับแร่เกาะล้านค่ะ แร่เกาะล้านนะคะ สามารถบูชาได้นะคะ ชิ้นละ สามเก้าเก้า ค่ะ ขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง ห้าสิบ นะคะ พิเศษ สาม ชิ้น หนึ่งพัน บาท ฟรีค่าจัดส่งค่ะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ สำหรับแร่เกาะล้านหมายเลขหนึ่งและสองค่ะ แร่เกาะล้านจะงอกขึ้นหรือขยายใหญ่ขึ้น อยู่ที่ผู้ที่บูชาด้วยนะคะ ว่าถูกจริตถูกโฉลกกันไหมด้วย และสม่ำเสมอในการบูชาหรือเปล่าด้วยนะคะ และอีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่มักเจอบ่อยๆเลยนะคะ ก็คือแร่เกาะล้านและเหล็กไหลเขาอึมครึมมีความแตกต่างกันยังไง เหมือนกันยังไง ประมาณนี้นะคะ อันนี้ให้ชมกันเลยนะคะ ถึงความแตกต่างในด้านกายภาพกันก่อนนะคะ สำหรับแร่เกาะล้านนะคะ ก็จะมีสีดำมันวาวแบบนี้เลยค่ะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมนะคะ ก็จะมีแบบว่าประมาณเจ็ดสีแบบนี้ เนี่ยค่ะ ทางกายภาพภายนอกนะคะ ที่เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นเหล็กไหลน้ำรองเหมือนกันค่ะ และมีพุทธคุณคล้ายคลึงกันด้วยนะคะ คราวนี้อยู่ที่ว่าแต่ละท่านจะชอบแร่เกาะล้านหรือเหล็กไหลเขาอึมครึมค่ะ ส่วนความต่างคือต่างที่มาด้วยนะคะ สำหรับเหล็กไหลเขาอึมครึมมาจากกาญจนบุรี ส่วนแร่เกาะล้านมาจากชลบุรีค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขสามและหมายเลขสี่นะคะ สำหรับแร่เกาะล้านนะคะ ก็เคยได้ยินได้ฟังคำบอกเล่าของชาวชุมชนเก่าแก่ของเกาะล้าน ที่ได้พูดถึงพุทธปาฏิหาริย์ของแร่เกาะล้านนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปตามความเชื่อของแต่ละคนด้วยนะคะ และนี่ก็คือหมายเลขห้าและหมายเลขหกค่ะ บางท่านนะคะก็ได้พุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ แต่ที่เคยเห็นขึ้นแบบข่าวหน้าหนึ่งเลย น่าจะโดดเด่นสุดๆเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดเลยนะคะ แล้วก็เคยมีผู้มีอุปการะคุณได้เล่าให้ฟังด้วยเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดนะคะสำหรับแร่เกาะล้านค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขเจ็ดและแปดค่ะ บางท่านนะคะก็ได้พุทธคุณเกี่ยวกับการทำมาค้าขายค่ะ ก็คือค้าขายดีขึ้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีเลยก็ว่าได้ค่ะ และนี่ก็คือหมายเลขเก้าและสิบค่ะ คลิปนี้นะคะมีให้เลือกทั้งหมด สิบสอง หมายเลข สิบสอง ชิ้นนะคะ สวยๆ งอกๆ พูนๆ ทุกชิ้นเลยค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ บอกเลยว่าส่วนตัวเนี่ยชอบทุกชิ้นเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าแต่ละท่านจะชอบเหมือนกันหรือเปล่านะคะ มาถึง สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ สองชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ และนี่ก็คือแร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรีที่ทางช่องเราคัดสรรมาให้ทุกท่านได้เลือกกันนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง หมายเลข สิบสอง ชิ้นค่ะ สนอกสนใจก็สามารถทักถามได้นะคะ Line ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์โชว์อยู่ที่หน้าจอเลยนะคะ หนึ่ง ชิ้น สามเก้าเก้า ขออนุญาตคิดค่าส่ง ห้าสิบ ค่ะ พิเศษ สอง ชิ้น หนึ่งพัน บาท ฟรีค่าจัดส่งค่ะ สำหรับแร่เกาะล้านธาตุกายสิทธิ์ที่สามารถงอกได้ขยายใหญ่ได้ และมาถึงอีกหนึ่งธาตุกายสิทธิ์ที่ทางช่องเราคัดสรรมาให้ทุกท่านเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็คือเพชรหน้าทั่งสุดยอดของดีของขลังจากแดนใต้ค่ะ เพชรหน้าทั่งจัดว่าเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีพุทธคุณร้อยแปดเลยค่ะ โดดเด่นมากๆเกี่ยวกับเรื่องเสริมความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ก็มีบางท่านนะคะที่ได้พุทธคุณเกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดมากๆเลยนะคะสำหรับเพชรหน้าทั่งค่ะ ซึ่งก็เป็นข่าวหน้าหนึ่งมาแล้วด้วยนะคะ เพชรหน้าทั่งนะคะ ทางช่องเรามีให้บูชาทั้งหมด สาม แบบนะคะ จะมีแบบ ห้าเก้าเก้า สามเก้าเก้า และ สองเก้าเก้า ค่ะ เดี๋ยวจะให้ชมกันทีละแบบเลยนะคะสำหรับเพชรหน้าทั่งค่ะ มาเริ่มกันแบบเม็ดเล็กจิ๋วนะคะสำหรับเพชรหน้าทั่งค่ะ เพชรหน้าทั่งที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะคะ สามารถบูชาได้ชุดละ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งชุดเลือกได้ สาม ชิ้นนะคะสำหรับเพชรหน้าทั่งแบบเล็กจิ๋วแบบนี้นะคะ สามารถพกติดตัวได้ด้วยนะคะสำหรับเล็กจิ๋วแบบนี้ค่ะ โดยส่วนตัวก็พกไซส์ขนาดนี้ค่ะ พกติดตัวไว้นะคะ ก็จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแบบฟุกๆเลยค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยโดดเด่นมากๆ ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแคล้วคลาดค่ะ ก็พกไซส์ขนาดประมาณนี้เลยค่ะ แต่โดยส่วนตัวที่พกนะคะ ก็จะเน้นเรื่องเมตตามหานิยมและโชคลาภค่ะ ต่อมาขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับไซส์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ บูชาได้นะคะ ชิ้นละ สามเก้าเก้า ขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง ห้าสิบ ค่ะ พิเศษ สาม ชิ้น หนึ่งพัน บาท ฟรีค่าจัดส่ง สามารถนำโปรโมชั่นนี้นะคะ ไปรวมกับแร่เกาะล้านได้ด้วยนะคะ สำหรับ สามเก้าเก้า นะคะ จะเป็นผลึกเพชรหน้าทั่งนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด แปด ชิ้นค่ะ มาถึงชิ้นละ ห้าเก้าเก้า นะคะ ห้าเก้าเก้า ขออนุญาตคิดค่าจัดส่ง ห้าสิบ นะคะ พิเศษ สอง ชิ้น หนึ่งพัน ฟรีค่าจัดส่งค่ะ สามารถนำมารวมโปรโมชั่นของเหล็กไหลเขาอึมครึม ที่เห็นในภาพเนี่ยค่ะ รวมได้นะคะ มารวมโปรโมชั่นนำมารวมกันได้ค่ะ สำหรับเพชรหน้าทั่งชิ้นใหญ่และเหล็กไหลเขาอึมครึมค่ะ สนอกสนใจก็สามารถทักถามได้นะคะ Line ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์โชว์อยู่ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือคลิปพิเศษสำหรับผู้มีอุปการะคุณทุกทุกท่านเลยนะคะสำหรับธาตุกายสิทธิ์ที่ทางช่องเราได้คัดสรรมาให้ทุกท่านได้ชมกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กไหลเขาอึมครึม จากจังหวัดกาญจนบุรี และแร่เกาะล้านจังหวัดชลบุรี รวมถึงเพชรหน้าทั่งของดีของขลังแดนใต้จากจังหวัดพัทลุงค่ะ สนอกสนใจก็สามารถทักถามได้ Line ไอ ดี และเบอร์โทรศัพท์โชว์อยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ